การแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงในชุด U21 ชิงแชมป์โลกกำลังจะเริ่มขึ้นแล้วค่ะ และคลิปนี้จะเอารายละเอียดของทีมชาติไทยมาฝากค่ะ เกี่ยวกับการแข่งขันทีมที่เราจะเจอในการแข่งขันครั้งนี้ ความเป็นไปได้ทั้งหมด สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนพบกับช่อง Lex VolleyBoss ช่องของเจเล็กคนสวย เดือนสิงหาคมเป็นเดือนที่เจเล็กตั้งใจว่าจะขยันจะขยันจะขยันค่ะ ก่อนที่จะเข้าสู่เนื้อหาเจเล็กมีเรื่องเมาส์มอยค่ะ ใน IG ของน้องบีมค่ะ มีบุคคลที่เข้ามาหาเรื่องน้องบีมค่ะ นั่นก็คือเขามาพิมพ์ข้อความว่า play dirty ก็คือเล่นสกปรก เล่นแบบสกปรกน่ะ น้องบีมก็เลยตอบกลับไปว่า I am a woman ก็คือฉันเป็นผู้หญิงอ่ะ เขาก็มีมาพิมพ์เสริมนะคะ บอกว่า you are lesbian ดูจากชื่อก็รู้แล้วนะคะว่ามาจาก location ไหน อีกคนนึงมาพิมพ์ว่า floor touch ก็หมายถึงว่าลูกนั้นน่ะมัน touch พื้น ทีนี้น้องบีมก็พิมพ์ตอบกลับไปดีๆนะคะ บอกว่า see you in Vietnam อีกคนหนึ่งเขาก็มาพิมพ์ต่อค่ะ บอกว่า be careful when you go to the stadium love you แหมบอกให้น้องบีมระมัดระวังด้วยนะ ไอ้นี้ไม่รู้ว่าเป็นห่วงหรือว่าขู่นะคะ แต่สิ่งที่นักกีฬาไทยจะต้องเจอแน่ๆ นั่นก็คือเสียงโห่ค่ะ เพราะฉะนั้นการไปเวียดนามหนนี้ เราอาจจะต้องจบเกมไวนะคะ ไม่เล่นยืดเยื้อนะคะ 3-0 นะคะ 3 นี่ไทยได้นะคะ 0 นี่ให้เวียดนามได้นะคะ แหมมารุกรานกันถึงในพื้นที่ส่วนตัว บางคนบอกว่าอย่าไปตอบโต้เขาค่ะไม่ดี มันต้องตอบค่ะ ถ้ามาในพื้นที่ส่วนตัวอย่างนี้น่ะ และน้องบีมของเราก็ไม่ได้ตอบอะไรที่ไม่ดีเลยนะคะ บอกว่า I am a woman นี่มันหยาบคายตรงไหน มันบอกไม่ได้เหรอ เจ็บมากเลยเหรอคำนี้น่ะ คือว่าไปแล้วก็สงสารนักกีฬานะคะ ที่จะต้องมาเจออะไรอย่างนี้ และคงยังต้องแข่งขันกับนักกีฬาที่มีอะไรที่กำกวมกำกวมในเรื่องเพศ ถ้าเกิดเขาเป็นผู้ชายขึ้นมาจริงๆล่ะ เราเสี่ยงนะคะ เล่นกับผู้ชายนะเห็นไหมตู้เย็นทุบตุ้ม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 อ่ะ เดี๋ยวนี้เก่งขึ้นเยอะค่ะเวียดนามนะ ตั้งแต่อันดับโลกใกล้เคียงไทยเข้ามาเรื่อยๆเรื่อยๆเนี่ย เดี๋ยวเจอกันค่ะ รายการชิงแชมป์โลก แม้ว่าจะอยู่คนละสายก็ไม่แน่นะ อาจจะได้โคจรมาเจอกัน หรือว่าถ้าเวียดนามหรือว่าทีมชาติไทยอาจจะรีบตกรอบไปก่อน อันนี้ก็ไม่รู้นะคะ ส่วนรายการ U21 ชิงแชมป์โลก เวียดนามก็ได้สิทธิ์ไปแข่งค่ะ เพราะว่าเข้ามาเป็นอันดับที่ 5 ของเอเชีย การแข่งขันจะมีทีมเข้ามาเล่นทั้งหมด 24 ทีมด้วยกัน ในกลุ่ม A ประกอบไปด้วยอินโดนีเซีย อาร์เจนตินา เซอร์เบีย โปรโตริโก แคนาดา แล้วก็เวียดนาม แหมอินโดนีเซียเจ้าภาพก็จัดเวียดนามไว้ในสายของตัวเองแล้วค่ะวันก่อนชุด U21 ของอินโดนีเซียค่ะเล่นกับทีมชาติอินโดนีเซียชุด U21 ของอินโดนีเซียสามารถเอาชนะทีมชาติชุดใหญ่ได้ค่ะก็มีสันติแล้วค่ะคนหนึ่งนะมาเจอกับดงที่หงแน่นอนค่ะส่วนในกลุ่ม B ก็มีประเทศจีนสหรัฐอเมริกาเม็กซิโกโดมินิกันเกาหลีใต้โครเอเชียในกลุ่ม C มีอิตาลีตุรกีอียิปต์โปแลนด์แอลจีเรียสาธารณรัฐเช็กส่วนในกลุ่ม D ค่ะก็ประกอบไปด้วยบราซิลญี่ปุ่นตุนิเซียชิลีบัลแกเรียแมตช์แรกของทีมชาติไทยจะพบกับตุนิเซียค่ะในวันที่ 7 สิงหาคมเวลา 1 ทุ่มตรงค่ะก็ค่อยยังชั่วนะคะแมตช์แรกเจองานไม่หนักมากนักแต่พูดถึงในสายของเราถือว่าเป็นสายที่ค่อนข้างหนักนะคะเพราะว่ามีทั้งบราซิลมีทั้งญี่ปุ่นมีทั้งบัลแกเรียค่ะบัลแกเรียนี้ไม่ธรรมดานะคะในรายการ U19 ชิงแชมป์โลกเขาก็คว้าแชมป์มาแล้วและในทีมชาติชุดใหญ่เราก็เพิ่งแพ้เข้าไป 2-3 เซตแต่ว่ามันก็อยู่ในเกณฑ์ที่เราก็สามารถเอาชนะได้ค่ะส่วนอีก2ทีมที่เราจะต้องเอาชนะให้ได้เลยนั่นก็คือตุนิเซียกับชิลี คือถ้าเราเข้าเป็นอันดับที่ 3 ในสายมันก็ดีกว่าเข้าไปเป็นอันดับที่ 4 ของสายแล้วค่ะส่วนในรอบ 16 ทีมสุดท้ายกลุ่ม D ของเราจะต้องไปเจอกับกลุ่ม B ค่ะแม้ไม่เจอกับกลุ่มเวียดนามนะคะเจอกับกลุ่ม B กลุ่มของจีนอเมริกาเม็กซิโกโดมินิกันเกาหลีใต้โครเอเชีย U21 ของจีนก็มีนะคะสาวเจ้าน้ำตาตอนนี้เล่นอยู่ในทีมชาติชุดใหญ่ของจีนในชุด VNL ค่ะแหมไม่รู้ว่าปีนี้จะน้ำตาแตกหรือเปล่านะ แหมแพ้ใครก็แพ้ได้นะคะถ้าแพ้ทีมชาติไทยแล้วมันเป็นยังไงอ่ะมันรับไม่ได้หรอแล้วเมื่อเช้าค่ะการแข่งขัน Youth Volleyball Invitational Tournament เซี่ยงไฮ้ก็เป็นรายการพิเศษนะคะรายการรับเชิญตัวแทนจากประเทศไทยก็คือชุด U14 นะคะเขาเรียกกันอย่างนั้นแต่ว่าเขาก็มีชื่อชุดของเขาแหละ AEROTHAI THAILAND TEAM ค่ะชื่อทีม U14 จากประเทศไทยก็สามารถเอาชนะได้แล้วก็คว้าแชมป์ในรายการนี้ได้สำเร็จส่วนน้องๆของเราในชุด U21 ที่เดินทางไปประเทศอินโดนีเซียตอนนี้ก็ออกเดินทางเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะและในช่วงเย็นของวันนี้ก็จะถึงอินโดนีเซียค่ะคืนนี้พักวันหนึ่งพรุ่งนี้ลงซ้อมแล้วก็แข่งจริงก็ทุ่มหนึ่งของวันที่ 7 ก็ถือว่าได้พักพอสมควรค่ะทีมชาติไทยของเราจะลงสนามแมตช์แรกวันที่ 7 แล้วก็จะไม่ได้พักนะคะแข่งต่อวันที่ 8 วันที่ 9 3 วันติดๆนะคะ แล้วก็ได้พักวันหนึ่งค่ะ หลังจากนั้นจะมาแข่งอีกครั้งหนึ่งก็วันที่ 11 สิงหาคม 12 สิงหาคม แล้วก็จะเริ่มแข่งในการจัดอันดับตั้งแต่วันที่ 13 สิงหาคมเป็นต้นไป ส่วนรายการวอลเลย์บอลหญิง CV League สนามที่ 2 ที่ประเทศเวียดนาม จะเริ่มแข่งวันแรกวันที่ 8 สิงหาคม เพราะฉะนั้นการออกเดินทางอย่างช้าที่สุด พรุ่งนี้ก็น่าจะต้องออกเดินทางแล้วล่ะค่ะ แล้วก็ก่อนจะออกเดินทางก็จะต้องมีการประกาศรายชื่อ ซึ่งตอนนี้จะ 5 โมงเย็นแล้วค่ะ ยังไม่มีการประกาศรายชื่อแต่อย่างใดนะคะ แหล่งข่าวหลายแหล่งข่าวก็บอกว่ามีโอกาสว่าน้องบุ๋มบิ๋มจะมีรายชื่อติดไปด้วย แต่ในส่วนของเจเล็กก็คิดว่าไม่น่าจะมีนะคะ คิดว่าน่าจะเป็นรายชื่อของพี่ดาวกติกาแก้วพินมากกว่าค่ะ คือน้องบุ๋มบิ๋มชัชชุอร โมกศรีจากข่าวก็บอกว่าน้องบุ๋มบิ๋มบอกว่าเรื่องเจ็บที่หัวไหล่น่ะไม่มีอะไรน่ากังวลแล้ว แต่เราก็กังวลนะคะ ว่าถ้าเกิดเจ็บขึ้นมาการแข่งขันรายการชิงแชมป์โลก มันก็ใกล้จะมาถึงแล้ว ไม่รู้ว่าถ้าเจ็บอีกจะต้องพักฟื้นอีกนานแค่ไหน ถึงจะลงเล่นในรายการชิงแชมป์โลกได้ ตอนที่ทางไทยเราประกาศรายชื่อสนามแรก แล้วไม่มีชื่อของน้องบุ๋มบิ๋มโอ้ยในเพจวอลเลย์บอลของเวียดนามนี่เขาดีอกดีใจกันยกใหญ่เลยค่ะ เอารูปน้องบุ๋มบิ๋มขึ้นมา แล้วก็ประโคมข่าว แล้วคนก็เข้าไปคอมเมนต์ มันก็เลยทำให้เขารู้สึกว่าเขามีความหวังมากๆค่ะ ที่จะสามารถเอาชนะทีมชาติไทยของเราได้ และพอเอาชนะเราไม่ได้ก็มาตั้งแง่ค่ะ หาว่าเราโกง และทีนี้ล่ะค่ะ เราเดินทางไปเล่นบ้านเขา เราซึ่งก็เคยเห็นมาแล้วค่ะว่าเวียดนามนั้นตุกติกขนาดไหน หนนี้เราก็ไม่รู้หรอกค่ะว่าอะไรจะเกิดขึ้น แต่สัญญากันนะคะว่าไม่ว่าทีมชาติไทยของเราจะแพ้หรือชนะ เราก็คงยังเชียร์แล้วก็ให้กำลังใจนักกีฬาไทยของเราค่ะ เพราะเราก็เชื่อมั่นเชื่อใจนักกีฬาไทยของเราว่าเป็นทีมนักกีฬาที่มีเกียรติมีศักดิ์ศรีค่ะ คลิปนี้เจ๊เล็กก็บ่นมายืดยาวพอสมควรแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นก็ต้องจบไว้แต่เพียงเท่านี้ละค่ะ เดี๋ยวคลิปหน้ามาบ่นกันใหม่ คลิปหน้าเดี๋ยวหาเรื่องมาเมาส์อีกค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่กดเข้ามารับฟังรับชม แล้วก็มาร่วมพูดคุยกันนะคะ ขอบคุณมากค่ะ แล้วเจอกันนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ